สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสแกนนะครับผมกับเครื่องปริ้นที่ไม่มีปุ่มสแกนนะครับผมหรือว่า ถึงมีปุ่มสแกนนะครับแต่เราอยากสแกนแบบเฉพาะจุดหรือว่าเลือกสแกนในส่วนของ กระดาษที่เราต้องการวางเราต้องการแค่บางส่วนเนี่ยเราจะมีวิธีการสแกนยังไงนะครับผม ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องลง driver ตัว scanner ของเครื่องปริ้นก่อนนะครับผมถ้าเป็นเครื่องปริ้นที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีแผ่นมาด้วยนะครับ ตอนเราติดตั้งเนี่ยก็เลือกตัวที่เป็น ติดตั้งแบบง่ายหรือว่าเลือกถ้าเลือกติดตั้งก็คือเราติดตั้ง scanner ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าของใครเนี่ยหาแผ่นไม่เจอแล้วนะครับ เราก็ดาวน์โหลดเอาได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะโหลด driver scanner จากไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครแบบไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับบอกชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ บอกยี่ห้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาแล้วก็ ใส่ลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไปติดตั้งนะครับผมถ้าไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะทำการ ใช้สแกนนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่ทุกเครื่องนะครับ นั่นก็คือเป็นโปรแกรม Paint นั่นเองนะครับผมหรือว่าโปรแกรม ACDC นะครับ ก็ได้นะครับผมถ้าใครมีโปรแกรมตัวAdobe ACDC นะครับอ๋อไม่ใช่ Adobe นะเป็นโปรแกรม ACDC เฉยๆนะครับผมขออภัยนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เรามาดูวิธีการ จากโปรแกรมที่เรามีอยู่กันทุกเครื่องดีกว่านะครับ มันจะได้สะดวกแล้วก็ง่ายไม่ต้องไปหาติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าโปรแกรม Paint นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ PAINT นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ แต่สำหรับ Windows 7 นะครับ มันก็จะเป็นรูป แก้วน้ำแล้วก็มีรูปแปรงสีต่างๆ โชว์ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Paint เนี่ยนะฮะ โปรแกรมวาดรูปของ Windows นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ พอเราเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า from scanner นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ from scanner or camera นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นตัว โปรแกรมสแกนของเรานะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็น epson นะครับ เพราะว่า epson ของผมเนี่ยก็ไม่มีปุ่มสแกนเหมือนกันนะครับ ก็ มาสแกนในตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าใครมีโปรแกรมของ epson นะครับ หรือว่าลงหรือว่าสแกนของ epson อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้โปรแกรมของมันเพราะว่าเป็นโปรแกรมใหญ่นะครับ ผมจะลงแค่ตัวโปรแกรม Driver Scan เฉยๆแล้วก็มาเปิดโปรแกรมที่มีอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยสแกนเอานะง่ายกว่านะครับผมแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับ เราสแกนเป็นขาวดำนะครับ เป็นแบบ แท็กที่เป็นขาวดำหรือว่าเป็นแบบ Grayscale ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นขาวดำที่เน้นลายเส้นนะครับผม หรือว่าเราจะสแกนสีนะครับ ก่อนสแกนเรามีวิธีการยังไงเพื่อที่จะดูตัวอย่างการสแกนนะเรามาดูกดตรงนี้เลยนะครับ กดสีแล้วก็มากดที่ Preview นะครับ เครื่องก็จะทำการ Preview ให้เรานะครับผมก็แสดงตัวอย่างหน้าที่สแกนแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกนะครับ เลือกจุดที่เราจะสแกนได้นะว่าเราจะสแกนในจุดไหนนะครับผม อันนี้ผมใส่โบชัวของ TrueMove ไปนะ เป็นก็จะมีรูปณเดชน์ขึ้นมานะครับผม สมมุติว่าผมจะต้องการนะครับ ส่วนนี้นะครับแค่นี้เองนะครับที่ผมจะสแกนนะฮะแบบนี้นะครับผมก็ลากตัวนี้นะครับ ลากเจ้าตัวที่เป็น กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ มาในส่วนที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าตัวโปรแกรมสแกนมันจะสแกนมาเฉพาะตัวที่ส่วนที่เราเลือกนะครับแบบนี้นะครับผม ก็จะสแกนมาตัวนี้แสดงตัวอย่างให้เราแบบนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมพอเราจะเซฟเราก็กดไฟล์นะครับ Save As นะครับผม แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะต้องการเซฟนะครับ ไปเซฟไว้ตรงไหน New Folder นะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ไหนก็แล้วแต่อันนี้ผมจะเซฟไว้ตรง My Picture แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็นนามสกุลนะครับ ก็จะมีอยู่หลาย ๆ นามสกุลที่มันสามารถ ให้เราเลือก บันทึกได้นะครับผม ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็น JPEG หรือว่าเป็น PNG นะครับ ผมก็จะใช้เป็น JPEG นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ พอตั้งชื่อเสร็จเราก็กดเซฟเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม ภาพที่เราต้องการสแกนเนี่ยมันก็จะได้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้สอบถามเข้ามานะครับ วิธีสแกนแบบ เครื่องที่มันไม่มีตัวปุ่มสแกนเนี่ยมีวิธีการยังไงนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเครื่องที่มีปุ่มสแกนก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมได้ เหมือนที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือมันจะสะดวกนะครับ เราสามารถเลือกตำแหน่งในการสแกนได้นะครับ แล้วก็เราสามารถดูตัวอย่างนะครับผมว่าภาพของเราเนี่ยสแกนออกมาแล้วเนี่ย มันครบไหมหรือว่ามันขาดอะไรตรงไหนไหมเราสามารถดูก่อนได้ก่อนที่เราจะสแกนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนะครับแนะนำวิธีการใช้งานนะครับสแกนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ติดปัญหาตรงไหนหรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่านะครับ จะเข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผมก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปจริงๆแล้วนะครับผมก็ สวัสดีครับ